เฮ้ย ไอ้เล็กล่ะ
ผีวิญญาณสัมภเวสี ได้โปรด ตัวไหนก็ได้ที่เคยออกมาหลอกมาหลอนผู้คนวันนี้ได้โปรด หักคอกูหน่อย
เฮ้ย ทุกคนครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ผีหลอนวิญญาณเฝ้า
กรวดน้ำให้ด้วย
มีเรื่องล่ำลือกันว่าที่นี่นั้นมักได้มีการพบเจอถึงผีและวิญญาณกันอยู่บ่อยครั้งจนทำให้มีผู้คนมากมายต่างแห่แหนยกพลกันเข้าไปเพื่อสัมผัสความหลอนในตอนยามดึกและต่างก็บอกกันว่าที่นี่นั้นสุดเฮี้ยนและมีผีดุคอยเฝ้าสิงสถิตอยู่ด้านใน คืนนี้ฤกษ์งามยามเหมาะข้าพเจ้าขออาสาบุกเดี่ยวเพื่อเข้าไปข้างในและปิดไฟขอเล่นซ่อนแอบกับเหล่าผู้ผีที่ถูกกล่าวขานดูสักหน่อย ถ้าเฮี้ยนจริงก็หาข้าพเจ้าให้เจอถ้าหาไม่เจอก็แสดงว่าที่นี่นั้นเฮี้ยนไม่จริง
นี่นะครับผมไขปริศนาที่หนึ่งที่หลายๆท่านบอกว่าเหมือนมีไฟอยู่ในบ้านนะครับผมไม่ใช่ไฟ คือไฟที่อยู่ตรง ทางถนนนะครับผม อาจจะสะท้อนไปนะเดี๋ยวผมจะเช็ค analysis รวมๆก่อนนะครับ โอ้วันนี้เราแทบจะไม่เปิดไฟแล้วอันนี้คือผมไม่ได้เปิดไฟอะไรเลยนะผมปิดไฟหน้ากล้องหมดแล้ว ใหญ่มากนะครับดูเผินๆด้านนอกเหมือนจะเล็กนะครับผม ทำไปทำมาแล้วไม่เล็กเลยนะครับ กุฏินะครับผมตรงนี้ผมอาจจะเสียงดังมากไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนให้ทุกคนได้เห็นก่อน โอ้โห ทีวีรุ่นนี้เท่าที่ดูน่าจะเปิดไม่ติดแล้วนะครับ โอ้โหทุกคนครับ บรรยากาศโคตรได้เลยครับทุกท่าน เหมือนมีตัวนะอยู่นะครับ นี่ก็มีครับผม เต็มเลยครับ เฮ้ย เมื่อกี้ด้านนอกก็เหมือนจะเห็นนะ แป๊บนึงนะทุกท่าน ใช่ป่ะ เห็นเหมือนแวบๆครับ นี่ไง เต็มไปหมดเลยนะครับผม อันนี้อ่านไม่ออกนะครับผม เหมือนตรงนี้จะมี ห้อง โหห้องเยอะมากครับทุกท่าน ใหญ่มากครับผม อุ้ยผมชอบอันนี้มากเลยครับทุกคน สุดยอดของความคลาสสิกนะครับผมหาดูยากนะครับ เป็นตัวที่ถูกห้อยอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับผม เนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยว่าคนสมัยก่อนนะครับผม มีการเก็บแล้วก็เรียบเรียงปิ่นโตแบบในลักษณะนี้นะครับผม นะ ปกติเราจะเจอกันแต่แบบวางอยู่บนชั้นในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ เมียว มีการสลักข้อความเต็มไปหมดนะครับตรงนี้ อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรแป๊บนึงนะครับผม อันเนี้ยเขียนว่าห้ามเล่น นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับทุกคนขอคอมเมนต์หน่อยนะครับผม อันเนี้ยห้ามครับ ห้ามอะไรเอ่ย โหนี่เก่ามากครับ โอ้โหมะหมี่ครับทุกคน เอาละครับ เป็นอะไรที่หาดูยากมากครับผม มีมะหมี่เกิดขึ้นครับทุกท่าน เดี๋ยว ขอสักหน่อย กำลังอยากได้อยู่พอดีเลยนะครับ รุ่นหนึ่งเลย มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะเรามา เล่นกันเถอะ กุฏิร้างหลังนี้นะครับผมถ้าอยู่คนเดียวแล้วปิดไฟมืดๆนะผมว่ามันวังเวงใช้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียง ผู้ชายแก่ๆนะครับผมน่าจะเป็น คนนะครับผมที่อยู่ ถัดจากตรงจุดนี้ไปค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับเหมือนลักษณะคล้ายๆกับปั่นจักรยานนะครับผม โอ้โหเฮ้ย ทุกๆคนครับ ขอโทษนะครับผมจะไม่เดิน ข้ามจีวรที่อยู่ตรงพื้นเด็ดขาดนะครับผม ในห้องนี้เหม็นครับทุกท่าน เจอกับเชือกอะไรบางอย่างนะครับผม โอ้โห อันนี้เพิ่งเห็นครับทุกคน รามารุจันเคยมาที่นี่ครับทุกคน ชัดเจนครับผมหลักฐานยืนยันได้ถึงการมานะครับผม นี่เลยชัดเจนครับ ซูลูกุยฮันตู มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ อาสโตมาซากามายาท้าก่อนนะท้าก่อนท้าได้นะถ้าผีท้าได้นะครับผม อาสโตมาซากามายาอินฟราเรดดีกว่า มีทั้งหมด3ชั้นนะครับผมเฮ้ยอันนี้มันที่เราอยู่มันชั้น2นี่หว่าต้องชั้น3นะครับผม ชั้น3สยองขวัญอาสโตมาซากามายา เฮ้ย ครับ เฮ้ย ทุกๆคนครับ ไอ้เหี้ยหมาหอนเลย เฮ้ยอะไรวะแป๊บนึงนะครับผม มีคนอยู่หรือเปล่าครับ เหี้ย ทุกๆคนครับ ผมไม่ได้ทำนะอันนี้มันแตกอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับเรานะครับผม อุ้ยตัวนะเต็มเลยครับ เหมือน มีเก้าอี้ขวางอยู่ครับ มีคนอยู่ไหมครับ สวัสดีครับปูพรมนะครับ ปูพรม หลังตู้มีคนไหมครับ โอ้บาดเข่าครับ ต้องเดินอ้อมนะครับผมจะไม่ข้ามบาดเด็ดขาดนะครับ โอเค หลังตู้มีไหม
เฮ้ยชุบ
ไม่มีครับ เอ้า ไอ้เหี้ยมีแมวเปล่าวะแป๊บนึงนะครับ
แน่ระเบียง ระเบียงแน่ๆ
เอาไอ้เหี้ยล็อกนี่หว่า
ประตู บานนี้ ชัวร์
เอาล็อก อันนี้อะไรวะเนี่ย นึกว่าโลกกัปตันอเมริกาครับทุกท่าน
ทุกคนครับ เห็นแวบแรกนึกว่าโลกกัปตันอเมริกาครับผมอาชา อาชา อาชา เฮ้ย ไอ้เล็กล่ะ
จากเรื่องเล่านะครับผมที่เราไปถามมานะครับ <coughs> ในช่วงหัวค่ำนะครับผมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยู่ในละแวกนี้นะครับผมจากปากนะครับ <coughs> ส่วนมากเรื่องราวจะอยู่ที่ประมาณบริเวณชั้น2นะครับผม
นี่ มุมนี้โคตรได้เลยครับ
<sighs>
ผีวิญญาณสัมภเวสี ได้โปรด ตัวไหนก็ได้ที่เคยออกมาหลอกมาหลอนผู้คนวันนี้ได้โปรด หักคอกูหน่อย เราจะไม่พูดถึงผู้ล่วงลับใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เราจะไม่พาดพิงใครอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ปิดเลย
เฮ้ย ทุกคนครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮียยังไม่ทันปิดเลยแป๊บนึงนะครับผม ปิดไม่ทัน
เสียงเหมือนประตูหรือไม่ก็ตู้ครับ เมียว
โทรศัพท์ยังอยู่ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวปิดแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยปิดนะครับทุกท่าน
เรามาดูกันนะครับผมโบราณบอกไว้ว่าถ้าเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนและจะเจอกับผีลักซ่อนซ่อนซ่อน วันนี้เราเล่นในสถานที่ที่ใครต่อใครก็บอกว่าผีดุกันเลยดีกว่านะครับผม การที่อยู่ในสถานที่ร้างๆสถานที่ที่ว่ามีเรื่องผีแบบนี้นะครับผม นะ เวลาที่เราอยู่คนเดียวบอกได้เลยครับ ตัวเราเองจะได้อรรถรสกับมันอย่างโดดเดี่ยวและเต็มที่นะครับผม แต่ถ้าเรามีเพื่อนเข้ามาอยู่ด้วยอีกสักคนหนึ่งสองคนนะครับ กับการที่เราอยู่100 คนมันไม่ต่างกันเลยนะครับผม ความเงียบ มันทำให้เราได้รู้จักตัวเราเองมากขึ้นนะ <laughs> ผมเคยฝึกการเอาชนะความกลัวนะครับผมไปนั่งอยู่ในบ้านที่เขาบอกว่า มีผู้หญิงท้องแขวนคอตายนะครับผมเป็นบ้านหลังใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ในนั้นน่ากลัวมากพูดง่ายๆเลยก็คือตอนดึกๆเนี่ยเวลาที่คนผ่านไปผ่านมาเนี่ยคนไม่กล้าที่จะมองเข้าไปข้างในเลยด้วยซ้ำป่าเปิดแม่งปิดหมดเลยนะครับผมและตอนนั้นนะครับตอนนั้นผมน่าจะอยู่ช่วงประมาณจำไม่ได้แล้วครับแต่นานมากแล้วนานมากๆเลยตอนผมยังเป็นเด็กอยู่เลยแล้วผมอยากเอาชนะความกลัวทุกๆคนนะผมไปคนเดียวเลยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าบ้านนะครับผมนะผมไม่กลัวโจรนะเพราะว่าผมมีอะไรที่พอจะป้องกันตัวผมได้สบายเลยนะครับแล้วคราวนี้ผมขึ้นไปตรงจุดที่เขาเกิดเหตุเชือกยังอยู่เลยนะเชือกไม่ยังอยู่เลยครับตอนแรกผมเปิดไฟนะเปิดไฟฉายอะไรต่อมีอะไรนะครับตอนแรกๆวันสองวันแรกที่ผมไปผมต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นผมกลัวผีนะครับผมเปิดไฟ แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยแม่งเฉยๆว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเปิดไฟ แต่พอผมลองปิดไฟฟิลแม่งเปลี่ยนเลยแล้วผมอยู่ในนั้นทุกๆคนเชื่อไหมว่าผมอยู่ในนั้นตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับผม จน ผมเผลอหลับแล้วตื่นมาอีกทีตอนเช้าสนุกมากครับทุกคนตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่ผมแบบไปนอนในบ้านร้างนะที่ว่ามีคนตายแต่ก่อนหน้านั้นผมลองเทสผมลองฝึกแบบเหมือนนอนในป่าช้าดูแล้วนะครับผมนอนในป่าช้าตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นกลัวผีเลยนะครับผมลองฝึกนอนดูแล้วนะครับแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไปนอนในบ้านร้างทุกคนเชื่อไหมครับว่าไม่รู้นะอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะครับผมตอนที่ผมปิดไฟแล้วผมนอนในบ้านร้างแม่งมีเสียงตลอดเลยครับเสียงโคตรฮาเลยครับทุกคนมีเสียงตลอดมีเสียงอะไรต่อมีอะไรให้เราจินตนาการได้เยอะเลยนะครับผมนั่นนะคือประสบการณ์ที่แบบว่าอยากจะเอามาแชร์อยากจะเอามาแชร์แล้วก็อยากจะเล่าบอกต่อกันฟังนะครับผมนะสนุกมากครับทุกท่านจริงครับ ไม่เชื่อลองดูนะถ้าเกิดว่าเราอยู่กัน2คนนี้ผมแนะนำสูตรการเอาชนะความกลัวนะครับผมถ้าเกิดเราไปกับเพื่อนเราสักคนหนึ่งหรือเราอยู่กัน2คนในสถานที่แห่งนั้นนะครับแล้วเราเปิดไฟสว่างเราจะไม่ได้สัมผัสถึงอารมณ์ที่มันอยู่เบื้องลึกในจิตใจในหัวใจของเราแบบเต็มที่แต่ถ้าเราลองอยู่คนเดียวแบบเพื่อนไม่ต้องรอด้วยเพื่อนหน้าบ้านก็ไม่ต้องอยู่ไกลๆเลยที่แบบเรารู้สึกเหงา เคว้งคว้างล่องลอย ไม่มีใคร ว้าเหววังเวงและปิดไฟนั่นแหละครับผมคุณจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นและมันจะทำให้เราได้รู้จักตัวเราเองมากขึ้นมากขึ้นและก็มากขึ้น บอกแล้วนะครับผมภารกิจของเราผมเปิดเพจมา4ปีนะครับผมเปิดเพจมา4ปีมุ่งเน้นให้คนเอาชนะความกลัวนะครับผม4ปีที่ผ่านมาบอกตรงๆเลยครับผมไม่โฟกัสผีเลยทุกๆคนก็รู้นะครับผมไม่เคยมีผีออกมายงมายืนเลยแต่ทำไมนะครับผมถึงมีคลิปหลักล้าน40กว่าคลิปถึงแม้ว่าจะถูก Facebook กลั่นแกล้งลบไปปัจจุบันเหลือประมาณ20กว่าคลิปนะครับผม ทั้งที่ไม่มีผีสักตัวเพราะ เจตนาในการทำรายการนั่นเองนะครับผมลองดูนะทุกๆคนแต่เอ้ยเดี๋ยวก็ต้องบอกก่อนไอ้เหี้ยอันตรายไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเด็กและเยาวชนดูเยอะอย่าไปเลียนแบบนะอย่าเลียนแบบครับอย่าเลียนแบบผมนะน้องๆที่ดูไลฟ์นี้เสร็จไม่ใช่เฮ้ยพี่ก๊อตบอกให้ไปนั่งปิดไฟในบ้านร้างอย่าห้ามเด็ดขาดเลยนะครับทุกๆคนเพราะมิจฉาชีพเยอะมิจฉาชีพเยอะแล้วก็ โจรขี้ยาอันตรายอโคจรงูเงี้ยวเขี้ยวขอแล้วก็อันตรายจากสิ่งปลูกสร้างที่มันทรุดโทรมพังอันตรงนี้ผู้ปกครองนะครับผมเตือนด้วยเตือนบุตรหลานของท่านด้วยนะครับว่าอย่าเลียนแบบพี่ก๊อตอย่าทำตามเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆห้ามเลียนแบบเด็ดขาดครับผม